มื้อนี้ไปเฮ็ดอีหยังก่อ
ดำหน้าครับ
มื้อนี้ไปดำนา
ภาพไปดำหน้า
เฟียวค่ะหน้าทุกคน
คือเจ้าเหรอครับ
ไปดำนา เข้าสภาพ
ว่าไหนผู้ทั้งหลังลงไปในน้ำหมดแล้ว
ห่วย น้ำน้ำอยู่ข้างๆแมนเบิดเด้อค่ะ ตกลงมานี่เขาว่าเสียเฮาลงน้ำก่อนว่าซะ
ตกลงไปก็ได้เมียใหม่แล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นหรอบ่
โอ้ โอ้สมาบ่คือแต่เฒ่าเอ้ยบ่คือ
มุก ไปไหมเอาลงไป
ฮอดแล้วพี่น้องคุณน่ะเขาเจ้ากำลังแก่กา
นี่หอดแค่หน่อยค่อยรักเลยนี่ ไปละ ลุงนอนแพ้บ้าน
ถ้าเจ้าของแม่นเบิดเลยบ่
เออ
หัวมันสิแล้วไง
เอาดำสองให้ เอามาเอาแม่โทรศัพท์นี่ วี่ขึ้นข้างกว่าไพ่ได้นี่
โอ้ยถ่ายเดินเครื่องฝากเลย
เจอที่ใช้กับทายโฟกัสให้อยู่นี่
มาพี่น้องมื้อนี้จะมาพามาเกี่ยวเข่า
เขียวหาจะแตกสิ
ดำนา
เอา
เอา
ถือเอา
เขาเป็นมุก
ถือเอา
น้ำคือเลิกค่ะ ไปดำทำแม่ขอสิเบิ่ง
นี่ก็ได้เรียนรู้มาจากสวนมัน
แค่ปุ๋ย ปิดไปเนี่ย ว้าย
เอาขอสิเบิ่งเจ้าเจ้าดำเป็นบ่
ตายได้อยู่นี่ละ มาได้หน่อยเนาะ
เอาคือดำมันจะปวดแอวแท้แตก
กลมไหมมันกลมไหม
ผมไล่เลยค้าสิจัง
ว่ารู้ว่ามันเป็นน้ำขาว่าบักดอนคือส่งคือแท้ บักดอนขาสั่น
เจ้าอยากเรียนน้ำบ่ใหญ่
ไอ้แตก ป้าคือสิแล้วก่อนหมู่แต่ว่า
เล่นเขาถึงใช่อีกมั้ย
<laughs>
มดแดงมันกัดเข้าขา ไม่ครับ ไปหน้า ทุกอย่างลำบากหลาย
ปากมาแดก
น้ำมันกับแพง ค่าแรงก็ถือ เย่กับเย่
เอาจมจม
แต่ว่าก็จะเห็นที่เราล่ะบ่เห็นก็บ่ได้กินแล้วครับ น้องเอ้ย